สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูช่างทำรั้วบ้านค่ะ โดยช่างจะใช้วิธีการก่ออิฐบล็อกแล้วก็เทเสา ขั้นตอนตอนนี้นะคะอยู่ขั้นตอนการจับเซี้ยมเสาอยู่ค่ะ ตัวเสารั้วนะคะ หลังจากที่จับเซี้ยมฉาบปูนเสร็จนะคะ ก็จะมีความกว้าง 15 เซนติเมตรค่ะ ตัวคานทับหลังก็เช่นกันนะคะ ก็จะเป็นขนาด 15 คูณ 15 เซนติเมตรค่ะ เทคนิคการจับเซี้ยมของพี่ช่างนะคะ แกไม่ได้ใช้ระดับน้ำค่ะ จะใช้ลูกดิ่งนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคของช่างแต่ละคนนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ค่อยๆแกะสามเหลี่ยมออกมานะคะ เมื่อแกะสามเหลี่ยมด้านสองข้างเสร็จแกก็จะจับเซี้ยมด้านหลังของหัวเสาค่ะ ผลงานของพี่ช่างนะคะทำคนเดียวก็จริงค่ะ แต่สามารถทำรั้วได้หลายร้อยเมตรแล้วนะคะสำหรับปีนี้ค่ะ งานของพี่แกก็ไม่ขาดมือค่ะ เนื่องจากรับเหมาในราคาที่ไม่แพงมากนะคะ รั้วก่อฉาบแบบนี้นะคะ พี่ช่างก็รับเหมาไม่เกินช่องละ 2,000 บาทค่ะ รั้วฝั่งนี้นะคะก็ก่ออิฐแล้วก็เททับหลังเสร็จแล้วค่ะ ก็จะเหลือขั้นตอนการรอจับเซี้ยมนะคะ ความสูงตั้งแต่พื้นดินขึ้นมาหาหลังคานนี้นะคะ ก็จะสูงประมาณ1เมตร80เซนติเมตรค่ะ ส่วนตัวคานนะคะก็จะมีความกว้าง 15 คูณ 15 เซนติเมตรนะคะ หลังจากที่ทำการจับเซี้ยมและฉาบเสร็จค่ะ อิฐช่องลมนี่เสริมขึ้นมา1แถวนะคะรวมทั้งหมดอิฐที่ก่อขึ้นมาก็จะมี ทั้งหมด 7 ก้อนค่ะ ขั้นตอนทุกขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่เทคานก่ออิฐแล้วก็เททับหลังนะคะ พี่ช่างแกทำคนเดียวค่ะ แนวรั้วด้านหน้านะคะ ก็จะล่นมาตามแนวเขตของหลักโฉนดค่ะ ตัวหลักโฉนดนะคะ ก็จะฝังอยู่ด้านข้างกำแพงแบบนี้นะคะ ตัวเสากำแพงนะคะ ก็จะอยู่กึ่งกลางของตัวแนวหลักเขตโฉนดที่ดินค่ะ ก็จะห่างจากเสาไฟฟ้านะคะ ประมาณ 80 เซนติเมตรค่ะ ชุดทำงานของพี่ช่างนะคะ แกก็สบายๆค่ะ เสื้อกล้ามแล้วก็กางเกงขาสั้นแล้วก็รองเท้าแตะค่ะ งานจับเซี้ยมนะคะ ช่างก็ฝีมือดีมากค่ะ จับเซี้ยมได้คมกริบเลยค่ะ เทคนิคการจับเซี้ยมของพี่ช่างนะคะ ก็จะใช้สามเหลี่ยมสองอันประกบกันแบบนี้ค่ะ ปูนจับเซี้ยมของพี่ช่างนะคะ ก็จะใช้ปูนเค็มค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีทรายที่น้อยกว่าปูนค่ะ หากใครสนใจว่าจ้างนะคะ พี่ช่างก็จะรับเฉพาะในเขตตัวเมืองชัยภูมิค่ะ ช่างก็จะมีรถสามล้อเครื่องคันหนึ่งนะคะ ขน เครื่องไม้เครื่องมือไปทำงานค่ะ ก็ถือว่าเป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งนะคะ สามารถหาเลี้ยงครอบครัวค่ะ โดยพี่แกจะเป็นเสาหลักเลี้ยงครอบครัวเพียงคนเดียวค่ะ ในส่วนขั้นตอนการทำรั้วในคลิปนี้นะคะ ยังไม่แล้วเสร็จค่ะ หลังจากที่ทำการจับเซี้ยมแล้วก็ฉาบปูนเสร็จนะคะ เดี๋ยวแม่น้องซันก็จะนำมาให้รับชมอีกครั้งค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ